สวัสดีค่ะนักศึกษาขอนำนักศึกษาเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นบทที่ 3 เรื่องเซลล์ประกอบด้วยกันอยู่ 3 เนื้อหานะคะ 1. ลักษณะรูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ 2. องค์ประกอบโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ 3. กระบวนการที่สารผ่านเซลล์ เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
เรื่องที่ 1 ลักษณะรูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เป็นหน่วยเริ่มต้นหรือหน่วยพื้นฐานของทุกชีวิต ขนาดและรูปร่างของเซลล์ เซลล์ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กและไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่อง แต่ก็มีเซลล์บางชนิดที่มีขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เช่น เซลล์ไข่ รูปร่างของเซลล์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันไปตามชนิด หน้าที่ และตำแหน่งที่อยู่ของเซลล์ มีการศึกษาทฤษฎีของเซลล์ ซึ่งปัจจุบันครอบคลุมใจความสำคัญ 3 ประการคือ 1. สิ่งมีชีวิตทั้งหลายอาจมีเพียงเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ 2. เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต 3. เซลล์มีกำเนิดมาจากเซลล์แรกเริ่ม เซลล์เกิดจากการแบ่งตัวของเซลล์เดิม เรื่องที่ 2 องค์ประกอบ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์แบ่งออกได้เป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ 1. ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ 2. นิวเคลียส 3. ไซโทพลาซึม ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มองค์ประกอบภายในของเซลล์ คือ 1. เยื่อหุ้มเซลล์ เป็นเยื่อที่บางมากประมาณ 10 นาโนเมตร ประกอบด้วยโปรตีนและไขมัน โดยมีโปรตีนแทรกอยู่ในชั้นไขมัน เยื่อหุ้มเซลล์จะมีรูเล็กๆ ช่วยให้จำกัดขนาดของโมเลกุลของสารที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์ด้วย 2. ผนังเซลล์ พบได้ในเซลล์พืชทุกชนิด และในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว รา และแบคทีเรียบางชนิด ทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงและป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์ นิวเคลียสเป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานของเซลล์ โดยทำงานร่วมกับไซโทพลาซึม มีความสำคัญต่อกระบวนการแบ่งเซลล์และการสืบพันธุ์ของเซลล์เป็นอย่างมาก โครงสร้างของนิวเคลียสแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. เยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อบางๆ 2 ชั้น อยู่รอบนิวเคลียส มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านเช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ 2. นิวคลีโอลัส เป็นโครงสร้างที่ปรากฏเป็นก้อนเล็กๆ อยู่ในนิวเคลียส ทำหน้าที่สังเคราะห์กรดนิวคลีอิกชนิดหนึ่งชื่อ ไรโบนิวคลีอิกกับสารอื่น 3. โครมาทิน เป็นเส้นใยของโปรตีนหลายชนิดกับกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก ซึ่งเป็นสารพันธุกรรม 3. ไซโทพลาซึม สิ่งที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดยกเว้นนิวเคลียสเรียกว่าไซโทพลาซึม ซึ่งเป็นของเหลว ที่มีโครงสร้างเล็กๆ คือ ออร์แกเนลกระจายอยู่ทั่วไป โดยออร์แกเนลส่วนใหญ่จะมีเยื่อหุ้มทำให้องค์ประกอบ ภายในออร์แกเนลแยกออกจากองค์ประกอบอื่นในไซโทพลาซึม เรื่องที่ 3 กระบวนการที่สารผ่านเซลล์ นักชีววิทยาได้ศึกษาการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ พบว่ามี 2 รูปแบบด้วยกันคือ 1. การแพร่ 2. ออสโมซิส การแพร่เป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลจากจุดที่มีความเข้มข้นสูงกว่า ไปยังจุดที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า การเคลื่อนที่นี้เป็นไปในลักษณะทุกทิศทางโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอน ออสโมซิสเป็นการแพร่ของเหลวผ่านเยื่อบางๆ ซึ่งตามปกติจะหมายถึงการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เนื่องจากเยื่อหุ้มเซลล์มีคุณสมบัติในการยอมให้สารบางชนิดผ่านได้ การแพร่ของน้ำจะแพร่จากบริเวณที่เจือจาง คือมีน้ำมาก ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นกว่า คือมีน้ำน้อย ตามปกติการแพร่ของน้ำนี้จะเกิดทั้งสองทิศทาง คือทั้งบริเวณเจือจางและบริเวณเข้มข้น